สวัสดีที่ราชบุรีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน BLOMMA ค่ะ ก็มาแวะพักดื่มกาแฟเช้าๆที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้ไปไหนนะ ร้านนี้มีความน่ารักยังไง จะพาไปดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เดินเข้ามาลึกๆของ BLOMMA นะคะ ร้านกาแฟเขาก็จะมีส่วนที่แบบแบ่งแยกไว้ลึกๆเลยอ่ะ ก็คือมีต้นไม้ต้นไม้กระถางนะคะ เราก็มีขายไอติมด้วย แต่ว่าต้นไม้ก็น่ารักดี แล้วก็แบบมีต้นเล็กๆ สามารถที่จะหยิบกลับบ้านได้ง่ายๆเลย เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะยกตัวอย่าง แก้วสารพัดนึกดูดิ เนี่ยเราก็แบบเออ เอาไปแบบง่ายๆ แล้วก็บางทีก็มี setting ไว้แบบ กระถางน่ารักน่ารักแล้วนะคะ น่าจะเป็นส่วนที่แบบมีกิจกรรมแบบวาดภาพระบายสีตรงข้างในนะคะ อันนี้เบลก็เดินมาดูแบบเออน่ารักดีนะปลอดโปร่งโล่งสบาย เอาไปเป็นของฝากของขวัญได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นด้านหน้าของร้าน BLOMMA BLOMMA คาเฟ่ก็มีนี่กระถางเล็กๆให้ได้เลือกสรรอีกนะคะ ขายในราคาย่อมเยานะคะ โอ้ดูดิเพื่อนๆสามารถมาใช้ถ่ายรูปกับดอกกุหลาบได้เลยโอ้สวย feeling แบบว่า glass house สีเขียวค่ะ เข้าไปดูกันข้างในค่ะ ค่ะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาสู่ตรงนี้นะคะ Coro ดี ไอ วาย เนี่ยก็จะเป็นที่ที่แบบเขามีกิจกรรมเป็นโซนที่ให้ทำต้นไม้ต้นไม้เล็กๆทำมาใส่ในขวดโหลอย่างเงี้ยก่อนอื่นเนี่ยจะบอกก่อนว่าเมลอนเนี่ยเขาอยู่ด้านในโดมของเขาซึ่งมีการดูแลอย่างดี ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็คือต้องสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วเปลี่ยนชุดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้เบียร์ไม่เข้าเนาะก็พามาเล่นตรงนี้ดีกว่า น่ายักษ์เชียว เข้ามาเลย แล้วเราก็เลือกไอ้ตัวเล็กๆอันนี้น่าจะมาหมาปลากระเบ้าหรือหมาไปขี้ accessory ของเขาต่างๆเข้าไปเนาะ นี่ก็มีส่วนขวดเนี่ยก็มีราคาให้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทหรือว่าแบบเล็กๆก็ได้เนี่ยเราก็มานั่งทำสามารถแบบมาติดต่อเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็น area ทำเวิร์กช็อปขององค์กรได้นะหรือว่าแบบโรงเรียนเด็กอนุบาลก็ได้เด็กโตๆก็ได้อยู่กับเพื่อนๆ hang out ได้แบบ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะเบียร์ว่า แต่เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันนะคะว่าวันนี้จะไหวกันต่อไหมนะคะในเดือนมีนานะคะก็จะสิ้นเดือนแล้วฉันก็มา hang out ที่นี่นะคะ one day ในราชบุรีเนี่ยรถก็ไม่ติดของอร่อยก็เยอะค่ะไปกันค่ะ เอส โอ พี Cafe ซึ่งที่นี่มีความโดดเด่นในเรื่องของความเหล็กทุกคน เออมีความเหล็กเคาะให้ดูเคาะให้ดูแล้วมันก็จะเป็นอุโมงค์ทางเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าเขามีอะไร อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฉับฉวยด้วยนะคะไม่ฉับฉวย โอ้โหคนพอเดินมาจนสุดแล้วนะคะยังไม่ได้ลงไปตรงคาเฟ่นะควรมากเลยนะคะที่จะมาตรงมุมนี้ค่ะมันเป็นแบบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ดูดีดึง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  อันนี้เป็นแบบว่าฮันนี่ยูสุนะคะเพื่อความสดชื่น เป็น signature ของที่นี่ค่ะทุกคนนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นมัทฉะ green tea คือเราก็ไม่อยากจะดื่มกาแฟเยอะแล้วตอนเช้าดื่มกาแฟไปแล้วที่ร้านBLOMMAใช่ไหมก็มาขอมาดื่มความสดชื่นก่อนจะขับรถกลับกรุงเทพนะคะ ถึงเวลาที่เราจะมาชิมเค้กของเราแล้วนะคะ อันนี้แก้วละร้อยอันนี้หนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็ร้อยร้อยกว่าบาทรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งถาดเนี่ยวันนี้สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบบาทอุ้ยดูดีความนุ่มนุ่มนุ่ม เพื่อนเพื่อน หอมมาก กินแล้วนะอุ้ยอาย อืม อืมความชุ่มฉ่ำของเนยและชีสที่อยู่ในนี้มันเป็นชีสเค้กที่ดีมาก มาดูข้างนอกกันดีกว่านะคะ ก็มีบ่อน้ำตรงนี้ ฟังเพลงไพเราะเพราะๆนะคะ นี่มันเป็นแบบเหมือนเวิร์กหนึ่งเลยของของการจัดแบบจัดเอ่อ landscape ของเขา เพื่อนๆที่นี่ก็น่าสนใจนะ ถ้าคุณจะมาจัดเลี้ยงหรืออะไรเนาะว่าไหม นี่ดูน้องดูน้องผู้ชายโอ้โหถ่ายรูปด้านบน เขาน่ารักเดี๋ยวเฮียพาเดินดูรอบๆเนาะสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ